เฮ้ยบีมดูนั่นดิเห็นคู่รักตรงนั้นไหม
อืมเห็น ทำไมหรอ
เราไปร้องเพลงให้พวกเขากันดีไหม
ก็ดีนะไป
ไปไปไป พวกเราขอร้องเพลงให้ฟังนะครับ
ดีค่ะ
นี่ครับน้องวา ดอกกุหลาบ สำหรับแฟนคนสวยของพี่
ขอบคุณนะคะ
แฟนของพี่เนี่ยน่ารักจริงๆเลย ยิ่งพอถือดอกไม้ด้วยแล้วยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่เลย
พี่ปีเตอร์คะ ว่าเราออกไปจากตรงนี้กันดีกว่าไหมคะ วาเริ่มร้อนแล้วอะค่ะ
ได้จ้ะงั้นเดี๋ยวพี่พาไปนั่งในห้องแอร์เย็นๆนะ
ค่ะ
ไป
ค่ะ
ไป
คนรู้จักเหรอพี่แบ๊ก
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก สู้เว้ย บีม
เฮ้ยพี่แบ๊ก
เป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันหลายปีเลยแล้วนี่บีมทำงานที่โรงงานนี้เหรอ
โห บีมไม่ได้เจอพี่ตั้งนานดูดีขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
แหม บีมก็เหมือนกันนั่นแหละ
แล้วพี่อะทำงานที่นี่เหมือนกันเหรอ
ใช่พี่มาทำงานวันนี้วันแรก
เฮ้ยจริงเหรอ ดีใจจังจะได้มีเพื่อนร่วมงานที่สนิทคุ้นเคยกันสักที พี่แบ๊กตอนเที่ยงกินข้าวเที่ยงด้วยกันไหมเดี๋ยวบีมเลี้ยงพี่เอง
ได้ดิมีเจ้ามือเลี้ยงแบบนี้ใครจะไม่ไปล่ะ
แหม ไม่ปฏิเสธเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวบีมเอาขยะไปทิ้งแป๊บนึงเดี๋ยวมา ไปทำงานกัน
อืม
โลกกลมเหมือนกันเนาะ
พี่ก็ว่างั้นแหละ
กินสิพี่แบ๊กไม่ต้องเกรงใจ มื้อนี้บีมเลี้ยงพี่เต็มที่เลย
พี่กินจุนะบีมเลี้ยงพี่ไหวเหรอ
ไหวสิ มื้อเดียวคงไม่ทำให้บีมถึงกับจนหรอกมั้ง มากินกันบีมหิวจนท้องร้องจ๊อกๆอยู่แล้วเนี่ย
งั้นพี่ไม่เกรงใจแล้วนะ
แซ่บเนาะ
อืม
เอาไปทำให้ฉันด้วย ถ้าไม่ทำฉันจะฟ้องผู้จัดการ
ว้า
หยุดนะ อย่าเข้ามาใกล้ฉัน ฉันเป็นหัวหน้าของที่นี่ นายมีสิทธิ์มาเรียกชื่อฉันห้วนๆแบบนี้
แต่เราเคยเป็นคนรักกันมาก่อนนะทำไมต้องแบ่งแยกกันด้วย
แล้วไง พี่ก็เป็นแค่ของเล่นที่ฉันคบเล่นๆก็เท่านั้นแหละ ดูพี่ตอนนี้สิ เป็นแค่หนุ่มโรงงาน ทำไม อยากจะมาขอคืนดีฉันหรือไง รีบกินแล้วก็รีบไปทำงานกันได้แหละ อย่ามัวแต่อู้กันอยู่ล่ะ
พี่แบ๊ก โอเคหรือเปล่า
พี่โอเค
บีมเข้าใจนะ กลับมาเจอสาวโรงงานรักเก่ากลางใจแบบนี้ แถมมาเมินกันอีกเป็นใครก็ไปไม่เป็น
แต่พี่ก็ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าวาจะเป็นคนแบบนี้ไปได้
ตั้งแต่บีมมาทำงานอยู่ที่นี่ บีมก็เจอวาอยู่แล้ว เขาก็เป็นแบบนี้ตลอดแหละ
แล้วทำไมบีมต้องยอมให้วาวเปรียบด้วยล่ะ
ทำไงได้ล่ะ ก็แฟนวาเขาเป็นผู้จัดการของที่นี่ เขาให้ทำอะไรก็ต้องทำ
แฟน
ก็ คนที่จู่จีกับวาที่สวนหย่อม ที่ เราเอาดอกไม้ไปแจกให้ไง
อ๋อ
เป็นอะไรไปที่รัก
ก็ว่าเจอแฟนเก่านะสิ
แฟนเก่า คนที่หน้าจืดๆที่ชื่อแบ็คอะไรนั่นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ ตอนนี้มาทำงานที่นี่แล้วนะคะ คงกะจะมาขอวาคืนดีแน่ๆ
โถที่รัก จะไปคิดมากทำไม แกไอ้แค่พนักงานที่ไม่มีอะไรดีสักอย่าง มันจะมาสู้ผู้จัดการอย่างพี่ได้ยังไงหืม
วาไม่ได้เอามาใส่ใจหรอกค่ะ ดีนะที่วาเลือกพี่ พี่ออกจะหน้าตาดี การงานก็ดี ดีไปหมดทุกอย่างแบบนี้ ใครจะสู้พี่ได้ล่ะคะ งั้น เรามาต่อกันดีกว่าไหมคะ
จะดีเหรอวะ วาไม่กลัวใครมาเห็นเหรอ
จะกลัวทำไมล่ะ ก็ที่นี่ พี่ออกจะใหญ่สุดอยู่แล้วนี่คะ
นั่นสิ
เดี๋ยวก่อนค่ะ วามีเรื่องอยากจะขอพี่ก่อนนะคะ
เรื่องอะไร ไหนว่ามาสิ
วาอยากให้พี่ใช้อำนาจ เพิ่มเงินเดือนให้วาได้ไหมคะ
ได้สิ แต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะ
นี่ มายืนทำอะไรตรงนี้ ทำไมไม่ไปทำงาน
อ๋อ แกนี่เอง แฟนเก่าน้องวา นี่ ฟังนะ ฉันจะไล่แกออกเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะที่นี่ ฉันเป็นผู้จัดการ ตำแหน่งใหญ่ที่สุด
เหรอครับ ดูคุณเก่งเรื่องการเบ่งอำนาจจังเลยนะครับ
จะมากไปแล้วนะ นี่ผู้จัดการหัดเจียมตัวซะบ้าง
เธอก็เหมือนกัน เลือกผู้ชายได้ถูกจริงๆ เหมาะสมกันดี
แกอยากตกงานนักใช่ไหม ได้ เดี๋ยวฉันจัดให้
<laughs> คนที่ต้องตกงาน คือพวกคุณมากกว่า
ไล่ออก
ไล่ออก ใครคะ ใครโดนไล่ออก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเลขาวัน ผมเห็นเมลส่งเข้ามา มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
เมื่อสักครู่ท่านประธานเพิ่งโทรมา บอกว่าคุณใช้อำนาจในทางไม่ชอบค่ะ
ไม่จริงนะครับ ไม่มีหลักฐานอะไรที่จะมากล่าวหาผมได้เลยนะครับ
มีสิ ก็โมเดลรถในห้องคุณ มันเป็นกล้องวงจรปิด ใครทำอะไรไว้ มันก็บันทึกภาพไว้หมดนั่นแหละ
แล้วแกไปยุ่งอะไรด้วย
นั่นมันเสียงท่านประธานนี่ ท่านประธานอยู่กับพวกคุณด้วยเหรอคะ
ใช่ครับคุณวัน
ท่านประธาน
ใช่ครับ ผมคือลูกเจ้าของโรงงานที่เพิ่งมารับตำแหน่งใหม่
พี่แบ๊ก พี่คือท่านประธานจริงเหรอ
พี่แบ๊ก ว่าไม่เกี่ยวนะคะ ว่าถูกหลอกค่ะ
ตอนที่คุณไม่รู้ว่าผมคือใคร คุณทำเหมือนผมเป็นของเล่นราคาถูก แต่พอคุณรู้ว่าผมมีฐานะ คุณกลับทำตัวเป็นแมงหวี่บินเข้ามาตอม ส่วนเรื่องไล่ออก คุณไม่ต้องกลัวว่าจะโดนไล่ออกเหมือนแฟนคุณหรอกนะครับ แต่คุณจะโดนลดตำแหน่ง ตัดโบนัส และโดนหักเงินเดือนอีก 80% โดยไม่มีกำหนด
80% มันไม่เยอะไปหน่อยหรอคะ
นี่แหละ คือสิ่งที่พวกคุณต้องชดใช้ ไปกันเถอะบีม
ค่ะ
โถ่เว้ย นี่ฉันโดนไล่ออกแล้วเนี่ย
พี่แบกกลับไปทำประธานตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยทำไมฉันถึงพาคนดีๆแบบนี้ไป
สมน้ำหน้า
โดนไล่ออกก็ไม่ต่างจากฉันหรอก
นี่เธอ
ใช่ไหม
เสียงเครื่องจักรบนหัวรถไฟ ปูนปูนดังมาแต่ไกล ปูนปูนดังมาแต่ไกล บนหัวรถไฟชึกชักชึกชัก บนหัวรถไฟชึกชักชึกชัก บ๊ายบาย